ลัคนาราศีพฤษภ 16-30 กันยายนนี้ จะรวยมากสุดของปี ก็สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับ และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายครึ่งหลังนะครับของเดือนกันยายนครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะโดยใช้โหราศาสตร์ไทยครับ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าฟังได้ทั้งราศีและลัคนา แต่ถ้าท่านใดฟังราศีเกิดแล้วไม่ตรงนะครับ มาฟังลัคนาจะแม่นยำกว่าครับ และยินดีผูกดวงให้ฟรีนะครับ เพียงบอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่ชัดเจนนะครับ ในใต้คลิปนี้หรือช่องแสดงความคิดเห็นนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไปผูกดวงให้และไปฟัง ลัคนาของท่านกันได้เลยนะครับ ก่อนไปฟังก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และนี่คือดวงดาวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ จะบอกเลยนะครับว่าดูเรื่องการเงินการงานโชคลาภความรักบริวารลูกสุขภาพเลขนำโชคและอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นฟังให้ครบทุกเรื่องเลยนะครับ จะได้นำไปวางแผนชีวิตได้ดีอย่างแน่นอนครับ เรามาเริ่มเรื่องการเงินกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เพราะดาวพุธนะครับเป็นดาวการเงินของชาวพฤษภนะครับ ตอนนี้นะครับได้ตำแหน่งไปทั้งเกษตรและมหาอุดครับนี่แหละครับได้เงินเยอะสุดรวยมากสุดของปีเลยก็ว่าได้นะเพราะอุดแปลว่าสูงส่งแปลว่ามากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยและเป็น2ตำแหน่งเลยนะแสดงว่าเงินเนี่ยจะได้หลากหลายช่องทาง นะครับ เนี่ยดูสิครับดาวพุธอยู่ในภพอะไรครับภพปุตตะครับมาจากโปรเจกต์โครงการอะไรที่คิดไว้จะสำเร็จในช่วงเวลานี้นะครับลุยเดินหน้าได้เลยถึงแม้ว่าดาวพุธดาวการเงินเราจะพักองศาเห็นไหมครับ15ไปแล้วถูกไหมครับถึงต้นเดือนตุลาคมเนี่ย ขอเราอย่าย่อท้อนะเพราะพักในเรือนที่ดีเนี่ยไม่ได้เสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอแค่เราทำเป็น2เท่า3เท่าเหนื่อยหน่อยครับนะหรือเอาของเก่าๆมาปัดฝุ่นทำอีกก็จะได้ดิบได้ดีได้เงินได้งานนะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยดาวการเงินดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ นะ ดาวอังคารมาจากภพอะไรครับ ภพวินาศและภพ ปัตตนิครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์นะครับเงินทองไปสัมพันธ์กับแฟนคู่รักหุ้นส่วนแดนไกลแก้ปัญหาต่างประเทศ ดาวอาทิตย์มาจากเรือนอะไรครับมาจากเรือนพันธุครับก็อาจจะได้จากขายบ้านขายรถที่ดินอะไรอย่างนี้หรือได้จากคนในบ้านให้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องทำดีๆดูแลบุพการีให้ดีๆนะครับดูแลคนในบ้านให้ดีๆเลยนะครับโอ้เดี๋ยวจะสนับสนุนเรื่องเงินทองให้เราได้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราเป็น อรินะครับทั้งครึ่งเดือนหลังเลยเนี่ย สื่อให้รู้ว่าเงินน่ะได้นะแต่ตัวเราต้องนิ่งๆนะครับ ถ้าตัวเราไปกระโตกกระตากไป action เยอะไปกลางเยอะเนี่ยจะไม่ได้นะครับอันนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะเพราะดวงดาวส่งมาว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆหรือเรา อยู่ในเบื้องหลังเป็นฝ่ายอยู่เบื้องหลังเป็นคอยแก้ปัญหาทำตัว low profile นิดนึงแต่เงินเนี่ยมันจะเข้ามาเองครับนี่ต้องทำอย่างนี้นะครับอย่าไปแบบ action หรือแสดงตัวตนมากเกินไป นะครับออกนอกหน้ามากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้นะครับหรือถ้าใครที่เป็นศัตรูกับเราคิดร้ายกับเราเนี่ยแล้วเราไปเอาคืนเขาเนี่ยแทนที่เราจะได้เงินกลับเสียเงินด้วยซ้ำไปนะครับตรงนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับให้เข้าใจตรงกันเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับ ทำไปก่อนอยู่นิ่งๆเนียนๆนะครับโลโปรไฟล์แต่เงินเนี่ยจะเข้ามาแบบรัวๆครับผม ต่อมาเรื่องการงานครับ ดาวการงานก็ดาวราหูครับก็ยังทับตัวเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่างานก็ยังเข้าเยอะแยะเลยก็ว่าได้นะครับในจังหวะนี้นะ บวกกับดาวพฤหัสเห็นไหมครับจะย้ายมาที่28กันยาไปแล้วเนี่ยไปอยู่ในภพสุภะเลยนะครับโหจะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศแสดงว่าช่วงนี้ต้องทำงานเยอะๆงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นใครมีงานทำไปเลยโดยเฉพาะงานออนไลน์ไอที งานที่ต้องใช้เวลาทำในช่วงกลางคืนนะครับ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับได้หรืองานที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองช่วงนี้จะรุ่งเรืองมากเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะครับก็มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานถึงแม้จะมีปัญหาและอุปสรรคบ้างก็ต้องบอกว่าต้องมีนะครับ แต่ก็บอกเลยครับด้วยความที่ดาวประจำตัวเราเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าเราจะผ่านได้อย่างแน่นอนครับ นะใครทำงานประจำทำต่อไปสู้ต่อไปใครทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็ เรียกว่ามีเกณฑ์ลงทุนขยับขยายได้เช่นเดียวกันครับ โชคลาภครับ ดาวโชคลาภคือดาวพฤหัสครับ จะออกจากเรือนการงานนะไปอยู่ในภพสุภะปลายเดือนเนี่ยแต่ยังพักองศาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โชคลาภก็เรียกว่าไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับแต่ถ้าพื้นดวงใครมีก็ยังจะถูกได้อีกนะครับ ดาวพฤหัสไปอยู่ในบ้านพระเสาร์ครับก็หมายความว่าจะต้องไปไหว้พญานาคอะไรอย่างนี้นะครับดาวโชคลาภไปเล็งกับดาวเกตเห็นไหมครับช่วงปลายเดือนเนี่ยมันแปลว่าไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเข้าวัดซื้อเสี่ยงโชคที่วัดอะไรเงี้ยมีเกณฑ์จะถูกครับนะตามนี้ได้เลยนะครับ เรื่องความรักกันบ้างครับ ความรักก็คือดาวอังคารเห็นไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยไปอยู่กับดาวพุธเป็นคู่ศัตรูนะอยู่กับดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่ศัตรูเช่นเดียวกันเนี่ยเพราะนั้นความรักถ้าใครโสดแนะนำโสดต่อไปก่อนนะครับจะดีกว่า นะครับตรงนี้แถมดาวอังคารนะไปอยู่ในภพปุตตะด้วยนะเป็นพินทุบาทนะครับช่วงนี้เรื่องความรัก ใครโสดโสดต่อไปก่อนใครมีคู่นะครับโอ้โหระวังทะเลาะระวังง้องแง้งระวังขัดแย้งกันนะครับเพราะนั้นต้องพูดน้อยๆเอาใจกันเยอะๆยิ้มแย้มแจ่มใสพากันไปกินไปเที่ยวจะดีกว่านะครับ นะหรือพาไปทำบุญได้เลยนะจะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าดาวแฟนเราเนี่ยเป็นมหาจักรนะ เป็นจังหวะที่แฟนเราจะเหนื่อยมากๆในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาเรื่องเขาเราต้องดูแลเขาเสิร์ฟเขานะครับความรักจะสดใสผลิบานได้ต่อไปอย่างแน่นอนครับ บริวารและลูกครับ แน่นอนครับภพปุตตะนะครับดาวพุธนะยังโดดเด่นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเราก็จะเรียกว่านอนสอนง่ายนะแต่อาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆอย่าได้เป็นกังวลนะครับหรือลูกพูดไม่ฟังอันนี้ก็ต้องพูดจากันดีๆมีเหตุและผลนะเพราะว่าอังคารกับพุธเป็นคู่วิวาทะนะครับ ส่วนถ้าเป็นลูกน้องก็มีดื้อมีขัดแย้งกับเราบ้างเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในช่วงเวลานี้นะแต่ทำงานได้ดีไหมทำงานได้ดีครับเพราะเป็นเกษตรและอุดเลยนะครับจังหวะเวลานี้นะค่อยๆพูดค่อยจากันนะครับ สุขภาพครับดาวประจำตัวไปเป็นอรินะเพราะฉะนั้นต้องระวังสุขภาพด้วยโรคเก่ากำเริบนะครับซุ่มซ่าม ช่องท้องลำไส้อะไรแบบนี้นะต้องดูแลเยอะๆนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะเพราะดาวราหูทับบางทีทำงานหนักพักผ่อนน้อยครับเพราะนั้นก็ฝากดูแลสุขภาพในเดือนนี้ให้มากๆเลยนะครับ เลขนำโชคกันบ้างครับดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งภพลาภะครับเลข5นะ579เนี่ยครับโดดเด่นมากๆอาจจะมี4ติดมาด้วยก็ได้นะครับตรงนี้ก็ฝากไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับไหว้พระสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมทำบุญเข้าวัดบ้างครับช่วงนี้จะเฮงจะปังจะดีครับ และนี่คือบทสรุปคำทำนายในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับถ้าท่านใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะอัปเดตล่วงหน้าไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ เพราะนั้นก็ติดตามได้เลยครับ และนี่ครับฝากไว้เลยครับภาพเฉลิมดวงชะตาสวยๆครับ เรียกว่าไม่ซ้ำใครนะเพราะจะเป็นรูปดวงเราครับจะรู้ถึงลัคนาเราธาตุอะไรฤกษ์อะไรนะครับและมีคาถาบูชาดวงชะตาเอาไปบูชาต่อนะครับดวงจะแข็งหนุนดวงเป็นสิริมงคลคาถาเงินล้านสวดแล้วจะเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองร่ำรวยเป็นล้านนะครับตรงนี้และที่สำคัญครับจะมีสีครับ สีที่จะให้เนี่ยเป็นสีมงคลนะครับยึดใช้ตลอดชีวิตได้เลยครับจะนำโชคลาภความสำเร็จความร่ำรวยความสบายใจให้นะครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจนะครับแอดไลน์ @เกตเทวา65ครับทักว่าสั่งภาพดวงมาเลยนะครับ แล้วก็จะรีบจัดทำให้เลยนะครับ และแน่นอนครับท่านใดที่อยากตรวจดวงชะตากับอาจารย์เกตเทวายินดีนะครับ ดูแม่นๆต้องดูพื้นดวงของท่านบวกดาวจรนะครับและถามว่าดูแล้วได้อะไรต้องทำอย่างไร1 2 3 4 ขั้นตอนบอกไว้หมดเลยครับตามนี้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา